ไหนน้องๆลองทายสิว่าตัวข้างหลังพี่ชื่ออะไรห้ามทายผิดนะ บอกเลยว่ายากมากเดี๋ยวพี่มาเฉลยท้ายคลิป เอาล่ะวันนี้เรามาทำภารกิจช่วยเหลือเหล่าบรรดา Brainrot ให้พ้นจากภัยพิบัติสึนามิ มาลุ้นกันว่าวันนี้พวกพี่จะได้ตัวดีๆกันบ้างไหมตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยวิ่งสักครั้งเดียว ได้ฟรีมาตลอดมีแต่คนเปย์เห็นไหม
ใช่มีแต่คนใจดีแบบเนี้ย
แบบนี้มีแต่คนใจดี ไหน FC คนไหนใจดีบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย จะได้ไม่ปล้น
<laughs>
อัปเกรดที่นี่เพื่อวิ่งเร็ว การจะได้ตัวละครดีๆ ต้องวิ่งไปให้ได้ไกล
อ๋อ
ใช่ ถ้าเราวิ่งช้าเป็นเต่าแบบนี้ เราก็จะได้ตัวที่ของราคาถูกนะสิ อัปเกรดพลังกล้ามด้วยไหมหนู
อัปเกรดทำไมเหรอ
ไม่รู้แฮะ ใครรู้บอกหน่อย น้องๆ ใครรู้บอกพี่หน่อย พี่เพิ่งหัดเล่นอ่ะ ถ้าหากว่ามีอะไรจะขาย ก็เอามาขายกับเฮียได้เด้อ
ขายได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่แล้วหนู โอ้โห ที่นี่เป็นธุรกิจครบมือจริงๆ เพียงแค่เราช่วยเหลือ Brainrot เราก็จะร่ำรวยจากธุรกิจนี้ได้
โอ้รวยไวนะเนี่ย
ใช่ โอเค น้องๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยวันนี้พี่จะต้องออกไปเผชิญสึนามิเพื่อหาเจ้าตัวแพงๆ นี่ฉันอัปเกรดแล้ววิ่งไวสุดๆเลยแหละ โอ้
โลมาเห็นฉันไหม
ฉันไม่เห็นเพราะว่าฉันวิ่งไปแล้ว
อ้าว โอ้ยโดนเลย
มันไม่ลงมันไม่ลง
โอ้ยโดนเลย
โอเค ตรงนี้มีทาราเลโอทาราล่าไอ้ล้อเลียนฉันเหรออ๋อเปล่าครับโอเคทุกคนวิ่งจูสกตาวู้ฮ
โอ้โหขึ้นขึ้น มาเลยูมาเลยอุ้ยขึ้นมาขึ้นืมา
เก อบกล่องแดงๆแฮะ อยากได้กล่องแดงๆงั้นอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้ ขอได้ไหม ว้าว
โอ้
เกือบ อยากรู้จริงๆ ข้างในมีอะไรทุกคน โอ้หน้าข้างในโคตรปั่นเลยอ่ะ เอาฉันไป เอาฉันไป โปรดเปิดฉัน โปรดเปิดฉัน ไหน เสียงมันป่วนจริงๆเลยทุกคน มาทะดา ว้าวว้าวว้าว
ลงมาได้อะไร
มีสุ่มอยู่ พี่ได้น้องวัวมาทุกคน น้องชื่ออะไรอ่ะ พี่จะพยายามอ่านแล้วกันนะ ลาวาคาซาตูราโน
โอ้โห
ซาตูติน่าโอเค
<laughs> เจ๊อุ้มได้นี้มาอดินดินดุน
อยู่ดินดินดุน
<laughs>
ต้องขอโทษทีนะน้องๆ พอดีพี่พูดไม่เก่งเลยจริงๆ ตัวนี้ก็จะมีมูลค่า
ใช่
โอ้โห 900,000 เองอ่ะน้องวัวโอ้ ฉันมีมูลค่า 970,000 รอบนี้เราจะต้องช่วยให้ได้มากกว่าเก่า อยากได้กล่องสุ่มมากกว่า มันมีความลุ้นป่ะ งับ ตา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 
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
วับอุ้ยเกือบทุกคนไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้กันไปได้ไกลอะไรกันครับเนี่ย มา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 
อุ้ยได้แล้ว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 ได้กล่องแล้วโลมา
ว้าว 300,000
โลมาอยู่ไหน
ตอนนี้ฉันอยู่โซนสุดท้ายเลยเอากล่องแดงไปอีกไหมน่าสนแฮะน่าสนแฮะโว้ว เอาฉันไปที โว้วโว้วโว้วระวังด้วย โว้ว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 
อุ้ย
ดีนะเนี่ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้เอาล่ะ กล่องที่สองมันคือตัวอะไรเจ๊มาลุ้นพร้อมๆกันเร็ว
แล้วมาแล้ว
บลุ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 บ
โว้
เมโทเรมูลค่า 3.57 M
เยอะมาก
เรียกฉันว่ามาเฟียได้เลยน้องโอ้เจ๊อุ้มซูมเหมือนกันทุกคนได้อะไรอะเอเลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นน้องกุ้งอ่ะ
แต่หูมันเป็นแมวนะเหมือนแมวเหมียวเลยอะ
<laughs> ใช่
มารอบนี้จะเอา3ตัวมาผสมกันขั้นตอนนี้เราจะเตรียมตัวใส่เกียร์หมาสู้ๆนะหนู ได้ครับคุณลุงจะสู้ให้เต็มที่
ใส่เกียร์หมาเต็มที่เลยลุง
เอาเกียร์หมาไปเลยลุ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 ยเฮลุยลุยเฮลุยลุยเฮลุย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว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 
ไปไปไป
เฮ้ย
ลุยเฮลุยเฮ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ มาแล้วมาแล้วทุกคน
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ใกล้จะถึงโซนแพงๆแล้วล่ะขอใช้สายตาเหี่ยวพิฆาตว้าวตรงนี้มีกล่องแดงกับกล่องเขียวแฮะกล่องเขียวยกได้ไหมดูเหมือนว่าพลังยกของเราจะยกไม่ได้ต้องไปอัพที่คุณลุง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเจ๊อุ้มได้กล่องแดงมาแล้ว
รอฉันอีกแล้วสินะ โอเคฉันได้กล่องแดงมาแล้ววุบอุ๊ย <laughs> ฉันจะกลับไปเอากล่องของฉัน
กล่องโลมาก็หลุดไปแล้วดิ
ใช่ใช่เอาล่ะฉันใส่เกียร์หมามาแล้วมาแล้วโอ้โหเอาอยู่นี้อยู่ดี
เจ๊อุ้มยังอยู่
อยู่ดีโอ้ <laughs> ทุกคน
นายโดนอีกแล้วเหรอโอ
ใช่ใช่
้
<laughs> ได้สิได้โอ้ได้สิ
จุ้มรอเปิดพร้อมโลมา
<laughs> ดูเหมือนว่าฉันจะใจร้อนแล้วฉันก็จะตายอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ
นายต้องใจเย็นๆอยากได้ของดีต้องใจเย็น
โอเคโอเคโอเคใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนไปแล้วว้า <laughs> ฉันไม่ได้ออกเลย
ๆเฮ้ย ลงมาระวัง
โอเค โอเคโอเคโอเคดีนะฉันมีโซน
ใจเย็นๆ
VIP คอยช่วยชีวิตฉันไว้เนี่ยมากงั้นฉันวิ่งไม่ถึงไหนแน่ โซนนู้นมันเป็นโซน VIP พัทซึ่ง
เราเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงไงวิ่งถอยหลังดีกว่าว้าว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 
ลงมาระวัง
ว้าวแข่งกับความเร็วสูงอย่าสะดุดชนะสะดุดนี้หกล้มแน่นอนแงนแง
ลงมามาแล้ว
นมาเร็ว
อุ้ย
มาเลยโอ้ก็จะได้ฟองที่3ทุกท่านได้แปรงฟันบ้างหรือเปล่านั่นน่ะฟันเหลืองขนาดนั้น
มาจุ้มใส่ฟันทองมาลงมา
มันอาจจะเหลืองเหมือนเจ้าของก็ได้จริงไหมล่ะ
ไม่จริง
ลุงว่าฟันเหลืองนะ
ลุงอย่ามั่วสิ
เอาละเรามาจุ่มกันดูว่ารอบนี้เราจะได้อะไรขอให้ได้100 ล้าน 1,000 ล้าน
โอ
ล้าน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 ้ล้าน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 
โลมากล่องโลมาเป็น
ไป
secret นี่
ดูไงว่ามันคือ secret
มันจะมีชื่อบอกว่า secret
เอาเหรอ
ของเจ้าอุ้มเป็น cosmic
นั่นก็คือน้องแมวแกทติมิโนเมียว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 ใครจำชื่อพวก
แคทานิโอ
Brainrot ได้นี่คือเก่งมากๆเลยอะเนี่ยแล้วมันเยอะสุดๆเลยแหละโอเคใส่แมวลงไปในถังรีไซเคิลใส่มาเฟียของเราเข้าไปแล้วก็น้องมูมูอะไรเริ่มปฏิบัติการรวมร่างฟิวชั่น
อยากเห็นแล้วว่าของโลมา
3 2 ฟิวชั่น
ว้าว
ตัวนี้นั่นก็คือเทพีสันติแพทย์
สวัสดีภาพ
อ๋อเหรอ
ใช่
<laughs> ดูเหมือนว่ามันจะสู้กับของเดิมที่มีคนให้มาไม่ได้ตัวนั้น 238M เราเอาเทพีสันติภาพมารวมร่างกันเอาฉันไปทีดิฉันเบื่อถือสมาร์ทโฟนตรงนี้แล้วอะโอเคน้องๆพี่จะเอาเทพีสันติภาพไปรวมร่างกันโอ้ครับเป็น1
หลัก M มีได้น้อยมาก
trillion
ว้าว
ครับเลยว้าวได้ตัวใหม่
848 ล้านเลย
อันคริโตซามิโตเลเวล31ฉันว่าฉันเอาทุกอย่างมารวมร่างกันดีกว่าฉันอยากเห็นหน้าตามาแล้วแหละโอเคทุกคนรอบนี้เราจะใช้ส่วนผสมกันทั้งหมด10ตัวดูว่าหน้าตาน้องออกมาจะเป็นตัวอะไร เย้ว้าว
โว้ยน่ารัก
ได้ ตัวนี้น่ารักเมียวเมียว
เฮ้ยน่ารัก
สวัสดีจ้าฉันมีมูลค่า7 billion 7,000 ล้านแน่
โอ้
กาตาติโนโดนาติโนเมียวเมียว
เฮ้ยเจ้าอุ้มก็ได้เหมือนกัน
มาแล้วโว้วออร่าฟาร์มาที่โอ้โหตัวนี้โคตรรวยมันมีสร้อยสายลุงด้วยวิชอบอันนี้
เอ้ยเท่อะ
โอ้ไม่อยากผสมแล้วอะและอย่างได้มา2ตัวตัวนี้ 7,000 ล้านแล้วก็ตัวนี้200 กว่าล้านแล้วมันเท่มากมันเหมือนต้นกระบองเพชรสวัสดีน้องๆฉันเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านนี้นะ
อืม อ๋อ
ให้มาเฝ้าบ้านข้างหน้าเลยละกัน
นี่ เป็นยามได้เลยนะโลมา
ใช่รอบนี้พวกเราจะเป็นรอบที่ใส่เกียร์หมารอบสุดท้ายได้ตัวไหนก็คือตัวนั้นคิดว่าใครจะได้ของกลับมามีมูลค่าสูงกว่ากันคอมเมนต์เลยไปให้สุดแล้วก็หยุดอยู่ที่คลื่นสึนามิ
<laughs>
เจ็บตัว ไปแล้วทางสะดวกแล้ว
ว้าวว้าวทางสะดวกทางโล่งทางโล่ง
ทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวก
วิ่ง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 
ทางสะดวกแล้วทุกคนว้าวเจอกล่องแดงแล้วหนึ่งฉันว่ากล่องแดงน่าจะมีราคาดีนะตรงนี้มี 2M แล้วก็มี1กล่องแดง
ว้า รอด้วยเดี๋ยวจะอุ้มวิ่งไป
โอเคได้มาแล้วกล่องแดง <laughs> รอบนี้แหละเจ้าต้องชนะแน่นอน บบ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 บโว้โหฉันติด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 โอเค
หลบก่อนหลบก่อน
ไปได้ <laughs> ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจเอาล่ะทุกท่านเราจะมาลุ้นกันแล้วว่าใครจะมีมูลค่าสูงสุดใครทายเจ๊อุ้มรับรองว่าทายผิดอย่างแน่นอนเอาล่ะ3 2 1 ไป
2 1 ไป เฮ้ยเจะอุ้มแน่นอนทุกคน
เฮ้ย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 
ทุกคนเตรียมลุ้น
เฮ้ยยะ เฮ้ยฉันได้เยอะกว่ามาแล้วเราก็มาดูเฉลยกันเถอะว่าตอนต้นคลิปเราให้คนทายว่าอะไรรับรองว่าน่าจะทายผิดกันเยอะพอสมควรตัวละครนี้ก็ชื่อว่า
เฮ้ย
สายลุง Six Seven
อ๋อต้องมีสายลุงด้วย
ถูกต้องเอาล่ะถ้าสนุกกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ติดตามพวกเราเยอะๆนะ สำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอกลับไปนอนกอด Brainrot ที่เราช่วยมาในวันนี้ก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า